สวัสดีครับพี่น้อง สายๆแล้วครับ เห็นตัวตอมดอกแตงโมอยู่ครับ ยังไม่เห็นไปลังเลย อยากไปลังครับแล้วก็มองยากด้วยแตงโมดอกแตงโม ดอกแตงโมอยู่บนโน่นนี่ เฮ้ย ตอนมาเห็นมาด้านหลัง เห็นตัวเดียว ตอนไปยังไม่เห็นเลยนู้นตัวหนึ่ง โอ้ย อู้หลายตัว สองตัวสามตัวเลย โอ้โห จะนั่งดูสักพัก มีมก็มีนี่มีม แล้วนั่งดูครับต่ำๆแล้วนั่งลง ไปทางไหนเนาะ หลายตัวอยู่นะ ขอไปลังสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอรุ่นครับ มีหัวหน้ำครับพื้นที่ตรงนี้ เห็นแล้วพี่น้อง เฮ้ยยังไกลครับเป็นกิโลเลย เป็นลังแล้ว โอ้ดำๆ เหมือนหัวหน้ำได้สัก2 ขวดหรือเปล่าเป็นลังแล้วเป็นแผ่นแล้ว มีคนใส่ปุ๋ยอยู่ตรงนี้ครับ มันจะตอดเข้าเด้ ลมมันแรงดันบนน่ะต้นกระบก คงจะแล้วเลยละมั้ง เดี๋ยวจะซูมครับค่อยจะใส่ปุ๋ยกลัวตอดเขา เดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ มันแผ่นอย่างสวย อ่ะ อันนี้เรากลับมาตีครับ ต้องใช้เวลามันต้องตีถอยครับต้นนี้ อ่ะ ไปร่างอื่นก่อนแล้วกลับมาครับพอกลับมาเสร็จก็ใส่ปุ๋ยเสร็จ ประมาณนั้นหรือว่าหายก็ไม่รู้ <laughs> ไปร่างอื่นก่อนไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมา อีกรังหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเอารังนี้ก่อนครับ เหมือนรังขาดแหละ เรียนแต่ช่วงนู้นเนาะ เขาเอาอยู่ด้านหลังนะเมื่อคืน กำลังเดินมาแล้ว เดี๋ยวจะซูมครับ รังใหญ่อยู่
อันนี้ไม่ใช่มีแต่รังอะไรเงี้ยนะ
อยากลองดูด้วย หาจ่องซูมก็ไม่ได้ ใบใหม่ยังนะ โอ้อีกรังหนึ่งนู้นผึ้งไม้ นี่จะผึ้งไม้
มีแต่ผึ้งไหมครับ
ลองดูรังหนึ่ง เจอกันอีกสักครู่ กิ่งแรกแล้ว ไป ช่างหอบ ไปอีก เฮ้ย หอบเลย ช่างกระดาษ โอ้ มันร่างอะไรเนี่ย ไม่ขาดนะ รังเต็ม ไม่มีเสริมเพิ่มเลย ตากล้องครับอีกสักครู่ พอหรือเปล่า โอ้หนาวเลยสวย โอ้ยกี่คน รังไม่มีใส่เพิ่มเลย ใหม่ครับพี่น้องขึ้นใหม่ ละ เกือบพอ ยัง ลง รังแรกที่เห็นไว้ครับ ตามดอก แตงโมมาเมื่อเช้า พอกลับบ้านแล้ว เหมือนจะตอดเลยรังแรกก็ตอดครับ ลูกมันแรงอ่ะรังแรกขนาดใบไม้ยังหนา รังนี้ก็น่าจะตอดแต่ตอดเล่าก็ไม่ใช่ไม่เท่าไร เป็นรังสวยแน่นอนแหละ รังนี้อาหารมันเยอะครับตรงนี้ ครบเรียบร้อยสะพายไป ตีทอยครับรังเนี่ย ไป อาการ ยังนิ่งอยู่ มีตัวมา มีตัวผึ้งมา มีตัวผึ้งมา ยุงละ ตัวผึ้งมา2-3 ตัว ไอ้จิกลูกเดียวเลยนะ โอ้ยลม ลูกสุดท้ายแล้ว เกือบจุดกบทัน ให้คนของหมูไปเลย ยานแล้ว เพิ่งรู้ตัวแล้ว หลังนี้นะมี อาหาร สวยไหม ชอบรุ่น เสียอายดอก สวยอยู่ มา ทึบทึบ โอ้น้ำฮะ กระบะสองกลม โอ้สวย น้ำมันใหญ่ ไม่ปิดตาหรอกแต่ตาปิด ไปอีกด้านหนึ่ง ฮะ นี่สวย มันน้ำอุ้มดีมาตั้งกล้องอีกสักครู่ โอเคแล้ว ตั้งที่แล้ว เคลียร์เชือกก่อน ทุ่งใหม่กับพี่น้องมึกทุ่งใหม่ หลังนี้สวย เลือดดู น้ำก่อนเลย อ๋อ อย่างก็อย่าง โอ้ บึกโอ้โห มันจะมีดอก ฟักทองแล้วก็ดอกข้าวโพดหรือเปล่า ไป หมดหรือยัง เอา สวย ช้ำ ช้ำดี อ่ะลังโอ้โห ไม่เต็มหรอกแต่โข ไปลง อ่ะมาสรุปผลงานครับพี่น้อง โอ้โห ตามคาดครับ2 ขวด ลังที่เจอ ดอกแตงโมเมื่อเช้านี่แหละ น้ำยังใหญ่ครับ น้ำใหญ่ดีครับ เหนียวดีด้วย ไม่ปิดตาแต่ตาปิด ลัง สองชิ้นด้านล่างอีกลังหนึ่ง ลังแรก ทำลังแค่นั้นครับใส่ตัวอ่อนแค่นั้นแหละ อาหารมันมีน้อย อันที่จริงตัวผึ้งอย่างเยอะครับจำนวนตัวผึ้งในรังเนี่ย แต่จะครึ่งขวด <laughs> ปาด สูสีกันครับ แต่ว่ามันต่างพื้นที่กันก็ประมาณนี้แหละครับตรงนี้จะมีดอกแตงโมลำยันก้านมัน เยอะแยะครับ อ่ะก็พอครับพี่น้อง สองลัง ก็ส่วนมากจะเป็นผึ้งไม้แหละครับ ผึ้งไม้ยังเยอะนี่ก็กลัวไม่ทันเขาเก้น เห็นแล้วก็ต้องรีบตีครับ มีน้ำ เกือบ3 ขวดแล้ววันนี้2 ขวดกลัวไม่ขาดหรอก ลังอีก ประมาณ2 โลลังละ โลกว่าปะประมาณโลกว่า โลกว่าก็ได้ขาแรงรายวันแหละครับเฉพาะแค่ลัง หัวน้ำก็2 ขวด2 ขวดกว่าประมาณนั้นครับ อ่ะพอครับพี่น้องก็ ช่วงนี้ก็ต้องจุดคบไวๆแม่เล่นพวกกระบกเล่นลงมา <laughs> ต้องมาตั้งรักก่อนเล่นลงมาก่อนเลยแหมดีไม่ตอด ก็โดนควายแล้วก็ไม่เป็นไรก็พอทนได้ พอครับพี่น้องสองลังหัวหนามสวยๆลังสวยๆเจอกันคลิปหน้ากับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ